สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พบกับช่อง Kamollak Farm Channel ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการเลี้ยงหมู และการผสมเทียมหมูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะไปกันเลย อันนี้นะคะคือขั้นตอนการย้ายหมูค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่เลี้ยงหมูตอนบ่ายค่ะ นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นแม่หมูนะคะตัวนี้จะเป็นชั้นเล้าหมูค่ะ อันนี้นะคะต่อจากเลี้ยงแม่หมูเสร็จนะคะ เราก็ต้องมาเลี้ยงลูกหมูต่อค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโซนอนุบาลค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยงอนุบาลแล้วก็หมูขุนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลี้ยงกันเลยค่ะอันนี้นะคะ จะเป็นวิธีการเลี้ยงหมูอนุบาลค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนหมูขุนค่ะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้เหลือแค่2ตัวค่ะ ที่เหลือขายไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะรอที่จะเป็นหมูขุนรุ่นต่อไปค่ะ ก็จะเป็นคอกนี้หมดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหมูขุนหมดเลยนะคะ ก็คือหมูเนื้อนั่นเองค่ะ ทุกคน นี่ ทุกคนที่เห็นที่แบบว่าเป็นตัวลายๆอะไรเงี้ยทุกคนคือมันกัดกันนะคะ นี่ดูมันชอบกัดกันนี่เห็นไหมเห็นมันจะกัดกันแบบเนี้ย มันกัดจนตัวมันแดงไปหมดแล้วเนี่ย ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นอาหารนะคะ ถ้ามันหมดตรงนี้มันจะแบบว่าไม่มีอาหารเราก็ต้องเอาอาหารมาใส่ ก็จะเป็นตัวนี้หมดเลยนะคะ นี่ แล้วทุกคนเห็นอันนี้ไหมคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวที่ผสมน้ำเชื้อนะคะ อันนี้ผสมที่ผสมเสร็จแล้ว อันนี้คือการผสมเทียมค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่แหย่เข้าไปใน ของหมูนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ถ้าเรามีว่างๆนะคะ หรือว่าถ้ามีแม่หมูเป็นสัตว์เดี๋ยวเราจะมาผสมให้ทุกคนดูนะคะ ไปนะคะ เราจะมาแนะนำยานะคะ ลูกหมูสำหรับแรกเกิดค่ะ ตั้งแต่อายุ3วันขึ้นไปนะคะเดี๋ยวเราจะให้ยาตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ยานะคะที่ฉีดในลูกหมูที่มีอายุ3วันขึ้นไปนะคะ ก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเฟอร์ลอนนะคะ ตัวนี้เฟอร์ลอนเนี่ยจะเป็นธาตุเหล็กค่ะธาตุเหล็กที่จะช่วยภูมิคุ้มกันให้ลูกหมูนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เพื่อให้ลูกหมูเนี่ยมีธาตุเหล็ก และมีแบบว่าภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นอะม็อกซี่นะตัวนี้อะม็อกซี่นะคะฉีดตั้งแต่ลูกหมูตั้งแต่มีอายุ3วันขึ้นไปเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ยาที่มีภูมิคุ้มกันสร้างภูมิคุ้มกันเหมือนกันค่ะ แล้วก็แบบป้องกันหลาย ๆ อย่างด้วย ตัวนี้คือแบบ2ตัวนี้คือดีมากทุกคนค่ะ ลูกหมูแบบ สุขภาพแข็งแรงดีทุกตัวค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เข็มที่ต้องใช้กับลูกหมูนะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นนะ ตัวนี้จะต้องใช้13มิลนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเข็มตัวเข็มอ่ะมันจะสั้นเห็นไหม นี่ก็จะสั้นแบบนี้เลย นี่ก็จะแบบนี้เลยนะคะสำหรับฉีดลูกหมูค่ะ แล้วก็มีแม่หมูนะคะ จะใช้18มิลค่ะ อันนี้ก็ต้องใช้13มิลนะคะ จบไปแล้วนะคะ กับการเลี้ยงหมู1วันนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ติดตาม EP หน้านะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ